はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิป Equipment ใน part นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวชุดเกราะ สิบสอง ดาวตัวเดิมที่ตอนนี้มีขั้นอัปเกรดกันแล้วนะครับอ่ะซึ่งชุดเกราะที่ว่านั้นก็คือจะเป็นตัวชุดเกราะ Rarity ระดับ สิบสอง ดาวพูรากุลุอาม่าหรือก็คือโปรเกอาร์เมอร์นะครับเป็นชุดเกราะระดับ สิบสอง ดาวที่เป็นตัวสีส้มอันนี้ที่เราจะสามารถทำการอัปเกรดได้ ซึ่งการอัปเกรดนะครับต้องมีการใช้ไอเทมชิ้นนี้ นั่นก็คือตัวพูรากุลุ Once หรือก็คือ Pro G Once นะครับมันจะเป็นไอเทมที่มีการ drop จากในตัว Limited Quest ในช่วงนี้นะครับอ่ะถ้าหากว่ามาดูที่ตรง Quest Counter แล้วก็ที่ตรง Limited Quest นะครับอ่ะซึ่งตอนเนี้ยมันจะมี Quest ที่จะมีการ drop ไอเทมตัวนี้ด้วย ซึ่งถ้าหากจบ Limited Quest นี้ไปแล้วนะครับ มันก็จะมี quest ใหม่ๆที่จะมีการ drop ไอเทมตัวเนี้ยกันอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคลิปเนี่ยผ่านไปนานแล้วก็สามารถตามหากันได้จาก quest อื่นกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็สำหรับตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับ จากใน quest นี้เนี่ยมันจะ drop รอบละประมาณสัก หนึ่งถึงสาม ชิ้น แล้วแต่ดวงแล้วแต่การกด rare drop ของเรากันด้วยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนำไปรวมกับโปเกกินเดอร์แล้วก็จากนั้นเราก็จะสามารถทำการอัปเกรดขั้นของตัวชุดเกราะกันได้ ซึ่งการอัปเกรดการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะทำกันที่ร้าน Item Trader
どうも。
มาที่ร้าน Item Trader นะครับ จากนั้นก็เริ่มข้อสุดท้ายในตอนนี้ ซึ่งตอนเนี้ย patch จะมีการปรับเปลี่ยนหน้าเมนูของตัว Item Trader กันไปนะครับ ก็เห็นว่าหัวข้อล่างสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวร้านอัปเกรด ซึ่งจะมีเป็น สอง ขั้นนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นร้านค้าเดิม ก็คือเป็นการอัปเกรดตัว Wood City Studio กับตัวชุดเกราะที่เป็นสิบดาวขั้นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็สำหรับขั้นที่สองเนี่ยก็คือเป็นของใหม่ในครั้งนี้กับตัวชุดเกราะที่เป็น สิบสอง ดาวที่เราสามารถอัปเกรดกันได้ ซึ่งจะมีอยู่ สอง ตัวกันเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นชุดเกราะที่จะมีชื่อซีรีส์ว่า e x u k u r u Arma หรือก็คือ S Crew Armor นะครับส่วนตัว S Crew Armor เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็น สอง สายด้วย อ่ะก็เห็นนะครับว่าจะมีสายปกติที่เป็นตัวสีเขียวกับสายพิเศษที่จะเป็นตัวสีม่วงนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอพูดถึงการแลกก่อนกันละกันสำหรับการแลกการอัปเกรดตัวชุดเกราะสองอันนี้นะครับ จะใช้ของเหมือนกันเลยนะ คือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาของของเราเนี่ยอัปเกรดเป็นสายปกติสีเขียว หรือว่าจะเป็นสายพิเศษสีม่วงเนี่ยก็คือใช้ของเหมือนกันเลย ซึ่งของที่ว่านี้ก็คือจะมีตัวชุดเกราะขั้นก่อนก็คือเป็นตัว Pro G Armor นะครับสำหรับตัว Pro G Armor เนี่ยชิ้นที่เราจะมีการใส่ใช้งานไปนะครับ จะส่งผลต่อการแลกด้วยถ้าหากว่าเราใส่แบบชิ้นปกติเนี่ยของที่ได้มานั้นก็แบบว่าอาจเป็นแบบบวกศูนย์พลังป้องกันอะไรแบบปกติเท่าเดิมเลย แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชิ้นที่มีการตีบวกมา มี Augment มีตัว Preset หรือ Fixa เนี่ยมันจะโอนไปที่ชิ้นใหม่ทั้งหมดกันเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ทำ Fixa ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าถ้าอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในการอัปเกรดตัว Fixa เพิ่มเติมก็แนะนำว่าทำให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการอัปเกรดเป็นแบบขั้นใหม่ก็แล้วกันนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีเป็นตัวไอเทมนะครับซึ่งจะมีอยู่ สอง อย่าง อันนึงก็คือจะเป็นตัว Pro g e Ginder สำหรับตัว Pro g e Ginder นะครับก็เป็นไอเทมที่ drop จาก quest แบบสูงๆ โดยทั่วไปกันอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้มีการใช้ ห้าร้อย ชิ้นในการอัปเกรดนะครับ ซึ่งตัวอาจจะดูเยอะแต่ว่าไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยไอเทมใหม่ที่พูดถึงกันไปก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นตัว Pro G วัน นะครับ ซึ่ง Pro G วันเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า อันในการอัปเกรดนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยการลงตัว Limited Quest เนี่ยจะได้รอบละประมาณสัก สอง ชิ้น ก็ลงเกือบเกือบจะ สี่สิบ รอบในการอัปเกรดตัวชุดเกราะแต่ละชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มในการอัปเกรดกันซะหน่อยกันนะอ่ะซึ่งอันนี้จะเป็นการอัปเกรดทั้งแบบสายปกติสีเขียวกับสายพิเศษที่แบบเป็นตัวสีม่วงกันด้วยนะครับ ใช้ของเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น status หลังจากที่เราทำการอัปเกรดไปแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่ะก็เดินเลย เริ่มจากพลังป้องกันก่อน พลังป้องกันนะครับ จากเดิมที่เป็น ห้าสิบแปด หน่วยจากตัวขั้นก่อนสีส้มนะ อัปเกรดไปเป็นสีเขียวหรือสีม่วงก็ตามเนี่ย มันจะกลายเป็น หกสิบ กันแล้วนะครับ จะเห็นว่าพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง หน่วยด้วยกัน แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็น Damage Resist อ่ะสำหรับ Damage Resist นะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัว Poke Armor ขั้นก่อนขั้นแรกเนี่ย มันจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนับว่าเป็นจุดอ่อนของตัวชุดเกราะอันนี้ที่อุตส่าห์เป็น สิบสอง ดาว พลังโจมตีก็เยอะ แต่ว่าเรื่อง Damage Resist เนี่ยไม่มีเลย แต่ว่าพออัปเกรดไปปุ๊บ จะมี Damage Resist กันแล้วนะครับ จะเห็นว่า Damage Resist เนี่ยจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้คือส่วนที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือพลังป้องกันเนี่ยเพิ่ม สอง หน่วย แล้วก็ Damage Resist เพิ่มขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Status สำหรับ Status ที่เป็นพลังโจมตีจะเพิ่มเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ขั้นก่อนก็เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่า เอช พี กับ พี พี เนี่ยจะมีจุดที่เปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ ถ้าหากเป็นขั้นก่อนตัว Pro Gear Armor เนี่ยจะมีการเพิ่ม เอช พี ห้าสิบ เอช พี แล้วก็ พี พี ห้า พี พี ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น ห้าสิบ กับ ห้า แล้วพอทำการอัปเกรดแบบเป็นสายปกติปุ๊บ ก็จะเห็นว่าตัวสีเขียวอันนี้นะครับ X Crew Armor เนี่ยมันจะเป็น แปดสิบ เอช พี กับ หก พี พี นะครับ ก็คือ เอช พี เนี่ยเพิ่มมาอีก สามสิบ หน่วย และ พี พี เพิ่มมาอีก หนึ่ง หน่วยด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นของที่มีการอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามา พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สอง Damage Resist เพิ่ม สอง เอช พี เพิ่ม สามสิบ แล้วก็ พี พี เพิ่มอีก หนึ่ง นะครับ นี่คือความแตกต่างกันระหว่างตัวสีส้มกับสีเขียวที่แบบเป็นสายปกติ แล้วตัวสีม่วงอันนี้ล่ะ อันนี้นะครับ มันจะเป็นตัว Eskul Armor เวอร์ชัน Reset เวอร์ชัน Reset นะครับ เป็นตัวสีม่วงที่มันจะแบบเน้น เอช พี เยอะ แต่ ติดลบ พี พี ครับผมอ่ะสำหรับตัวชุดเกราะสีม่วงอันนี้นะครับ จะเห็นว่า เอช พี เนี่ยบวกเยอะมาก บวกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับขั้นแรกเนี่ย ขั้นแรกคือ เอช พี ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ตัวสีส้มเนี่ย แต่พออัปเกรดปุ๊บ มันกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยก็คือ พี อาร์ ตัว เอช พี เนี่ยจะเพิ่มมากกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อย แต่ว่า พี พี เนี่ยจะโดนติดลบมากถึง สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ จากเดิมที่มันเป็นการบวกนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยบวก ห้า คราวนี้ติดลบ สิบห้า เรียกได้ว่า พี พี เนี่ยหายกันไปเยอะกันพอสมควรนะครับ ซึ่งสำหรับสายพิเศษ สายพิเศษเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ เอช พี เยอะๆ แต่แลกกันคือ พี พี ของเราเนี่ยจะน้อยลงไปนะครับ ถ้าหากใส่ไป สาม ชิ้นเนี่ย พี พี น้อยลงกว่าเดิมถึง สี่สิบห้า พี พี กันเลยนะ ก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเราเป็นสายที่ใช้ พี พี เยอะหรือเปล่า เรามีการฟื้น พี พี ไว้หรือเปล่า เหมาะกับการเล่นสายนี้ไหมสำหรับคนที่ต้องการ เอช พี เยอะๆนะครับ ซึ่งคนต้องการ เอช พี เยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นแบบเอ่อแบบสายเลือดครึ่งหลอดอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นตัว maintain balance อะไรแบบเนี้ย ก็คือสามารถใช้ตัวชุดเกราะสีม่วงอันนี้กันได้ที่แบบจะเน้น เอช พี เยอะ เราจะมีช่วง เอช พี ที่ยาวมากขึ้น แต่ถ้าหากใครที่แบบเป็นสายตีห่างๆ ไม่ค่อยได้เคาน์เตอร์ มีการกด พี บ่อยๆเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้เป็นสายปกติไปจะดีกว่านะครับ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันเป็นสาย balance ที่มีทั้ง เอช พี แล้วก็ พี พี ไม่มีค่าติดลบกันด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสายที่แตกต่างกันในเรื่องของการใช้ เอช พี เยอะกับน้อยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหากใครที่แบบเน้นในเรื่องของพลังโจมตีนะครับ บอกก่อนเลยว่าทั้งก่อนกับหลังอัปเกรดเท่ากันก็คือจะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สาม สายนะครับ อาจเห็นว่าชุดเกราะสีส้มขั้นก่อนแล้วเนี่ย Poké Armor บวกพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วพออัปเกรดไปปุ๊บเป็นยังไง ก็เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้ง สอง ตัวกันเลยนะครับ สรุปว่าตัวชุดเกราะ สิบสอง ดาวเนี่ย มันเป็นชุดเกราะที่เอ่อเราจะสามารถเพิ่ม status ส่วนอื่นได้ทั้งเรื่องของพลังป้องกัน Damage Resist เอช พี กับ พี พี ที่แตกต่างกันออกไปประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยจะเท่าเดิมกันเลยนะ อ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวชุดเกราะที่มีการอัปเกรดกันไปนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งอันนี้ขอเตือนนิดนึงนะครับ ตัวชุดเกราะขั้นก่อนที่เป็น Poké Armor ตัวสีส้มเนี่ยเราสามารถซื้อขายได้ แต่พออัปเกรดปุ๊บ ซื้อขายไม่ได้นะครับ ทั้งตัวชุดเกราะที่เป็นสีเขียวกับตัวสีม่วงสองอันนี้ จะไม่สามารถวางขายในตัวตลาดใน My Shop Personal Shop กันได้ แล้วก็จะรวมไปถึงตัวไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดกันด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวอ่าโปรเกวันโปรเกวันเนี่ยก็อัปเกรดไม่ได้เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นนี้เลยเป็นชุดเกราะที่ต้องหาวัตถุดิบเอง แล้วก็ใช้งานเองเท่านั้นไม่สามารถเอาไปต่อยอดไปขายเป็นเงินกันได้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวชุดเกราะระดับ สิบสอง ดาวที่เราสามารถทำการอัปเกรดขั้นกันได้จากตัว Poké Armor จะกลายเป็นตัว S Crew Armor นั่นเองนะครับ ซึ่งการอัปเกรดนั้นต้องมีการใช้ไอเทมที่หาจากตัว Limited Quest ซึ่งในช่วงแรกนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่จากตัว Limited Quest เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการ drop จากในตัว quest อื่นกันด้วย ก็รอติดตามอัปเดตลองดูว่า quest นั้นเนี่ยมีการ drop กันหรือเปล่ากันแล้วกันนะครับซึ่งต้องใช้ เจ็ดสิบห้า อันในการอัปเกรดกันนะซึ่งหมายความว่าก็ต้องลงเนี่ย ร้อยกว่ารอบอะ <laughs> ถ้าต้องการจะอัปเกรดให้ครบทั้งสามชิ้นนะครับก็ต้องลงแบบเกือบเกือบจะร้อยกว่ารอบในการอัปเกรดครบทั้งสามส่วน แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับ status ส่วนอื่นที่แบบไม่ใช่พลังโจมตีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรีบอัปเกรดก็ได้นะครับ เพราะว่าพลังโจมตีทั้งเกราะกับหลังเนี่ยมันจะเท่าเดิมแต่ต่างกันแค่ในเรื่องของ status ทั้งแบบพลังป้องกัน damage resist แล้วก็ เอช พี กับ พี พี แล้วแต่สายที่เรามีการเลือกประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ได้ของอัปเกรดกันไปทุกคนก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน